วิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความสนุกและความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นการพนันหรือทำตาม อายุไม่ถึง 18 ปีไม่ควรรับชม
ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้อยู่ผมช่องคิดว่าต้องใช่นะครับวันนี้อยู่กับเกม Space สงกรานต์นะครับนะ ก็ขอเล่นกันหลังสงกรานต์หน่อยแล้วกันนะช่วงสงกรานต์นะครับเล่นไปก็โอ้โหแตกยับเหมือนกันแต่ว่าตอนนี้หลังสงกรานต์เนาะไม่รู้ว่าเขาจะแจกอยู่หรือเปล่านะ กับวันนี้นะครับทุน500 บาทนะครับผม ก็ขอลองมาย้ำหลังสงกรานต์หน่อยแล้วกัน bet เท่าไหร่ดีอ่ะขออนุญาตไปที่ bet 5ก่อนแล้วกันนะ เอาเข้าเฉยว่ะท่านผู้ชม กดแค่รอบแรก สุดจัดประหลัดบอกนะครับ อ่ะ มาถึงก็เข้าเลยว่ะท่านผู้ชม อย่างนี้ก็หวานหมูดิ ไปครับ แต่เข้าเร็วนะครับไม่รู้ว่าจะแจกหรือเปล่า อันนี้อีกเรื่องหนึ่ง
เย้ เยี่ยมเลย
408 บาทครับท่านผู้ชมมาอีก10หมุน ผมจะชอบจริงๆเลยเกมนี้นะครับ วายมันค่อนข้างที่จะคูณเยอะมากๆเลย มาขันมาดิ80 บาทมาละขึ้นพันแล้วนะท่านผู้ชม142ครับ255มา
ไปเลย
อย่างนี้ต้องไปให้สุด120ครับไปดิ ไปต่อดิ คูณ26ไป มาดิคูณเยอะมากครับตอนนี้ท่านผู้ชมไปแล้วคูณ29ครับเอาว่ะขอตัวแพงๆหน่อย ตอนนี้นะครับแพงๆมานี่ผมบอกเลยว่าแตกยับนะครับเหลืออีก7หมุนนะ มาดิคูณ33ครับท่านผู้ชมไปแล้ว866ครับ2,200ครับโอ้โหกดรอบเดียวเข้าบ้าบอคอแตก
สุดๆไปเลย
อะไรจะขนาดนั้น60 บาทมาอีก อีก2หมุนมา อีก2หมุนยังไง หมุนสุดท้ายครับหมุนสุดท้าย
เจ๋งมาก
1,894ครับท่านผู้ชมปะ ขออนุญาตเล่นตามสูตรผมแล้วกันนะไล่เบ็ดตามทุนนะครับ อ่ะต่อ เข้าหรือเปล่าเข้าหรือเปล่า เอาว่ะท่านผู้ชมสุดจัดว่ะเข้าอีกแล้วครับเบ็ด20อะไรจะขนาดนั้นล่ะลูกพ่อ ชอบจริงเลยเกมนี้นะเป็นอีกหนึ่งเกมที่ผมค่อนข้างที่จะ ชอบมากๆนะครับเกมนี้ ไป มาดิคูณ13ไปครับ405ว่ะทำไมฟรีรอบนี้มันช่างน้อยเหลือเกิน อ่ะคูณ16ไป มาต่อ ขอหนักๆหน่อย แจกไม่หนักเลยอ่ะ
สุดยอด
879ครับไม่เป็นไรไม่เป็นไร เราจะไปต่อที่เบ็ด30นะครับ สูตรนี้นะครับใช้ได้บ่อยๆนะผมใช้บ่อยมากเอาอีกแล้วครับเข้าอีกแล้วนะสูตรนี้ เอาว่ะ เข้าแล้วก็ต้องแจกให้กันด้วยสิ อย่างเงียบอย่างเงียบ เอาเงียบจัดเลยครับท่านผู้ชมทีนี้ ตายแล้ว มีเรื่องนะท่านผู้ชม มาหน่อยมาหน่อย ไม่ตื่นเต้นเลย โอ้โหท่านผู้ชม90 บาทเป็นไปได้ไงผมก็นั่งลุ้นอยู่ตั้งนานไม่เป็นไรครับไปต่อไปต่อ เอาอีกแล้วอะไรกันครับเนี่ย เข้าบ่อยเกินไปไหม <laughs> เกินไปมุ้ย ต้องต่อไหมอ่ะ ต้องต่อหน่อย มาอีก คูณ10ไป มา มา มีอะไรอีก อย่าหยุดแค่นี้ครับต้องสุดกว่านี้ดิ เดี๋ยวต้องอัดเบ็ดว่ะท่านผู้ชม
เย้
676 ครับ
เยี่ยมเลย
3,000มาแล้วว่ะ มาแล้วท่านผู้ชม อย่างนี้ก็สุด 7,000 ไปแล้ว ขออีกสักหน่อยแล้วกัน
ยอด
ขออนุญาตอัดเบ็ดร้อยเลยแล้วกันนะครับ เราจะปิดที่เบ็ดร้อยนะ มาอีก ไหลจัด
เย้ เยี่ยมเลย
7,145 ครับ
สุดๆไปเลย
เอาแล้วมีเรื่องแล้วครับท่านผู้ชม มาดิครับเราจะปิดที่เบ็ดร้อยว่ะ มาอีก8หมุนยังไง อย่านะ คูณ17ไป 25ไปดิ125 1,100 150 ลิ้นพันกันไปหมดละ มา 3,800 ยอดรวมตอนนี้นะ มาดิ คูณ28ไป 1,400 แล้วยังไง ก็มาดีครับคูณไปอีก 3,500 สุดจัด 8,700 แล้วยังไงครับคูณอีก 32 38 เอาดิ สุดจัดครับผม 6,900 ครับปีนี้ได้มา 12,000โอ้โห ก็ยัง แตกเหมือนเดิมนะครับเกมนี้นะครับใครที่ชอบนะครับก็อย่าลืมลองไปเล่นกันได้นะครับ Space Songkran นะ สำหรับคลิปนี้นะครับผมต้อง ขอตัวไว้แค่นี้ก่อนละกันเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กันด้วยนะครับก็ขอตัวลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ